ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ล่าสุดตามรายงานของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ มีการเปิดเผยว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น สอง ทีมที่กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดเพื่อแย่งคว้าตัวอองตวนเซเมนโยตัวรุกฟอร์มแรงของบอร์นมัธมาร่วมทีมให้สำเร็จ โดยตัวของเซเมนโยซึ่งทำประตูที่โอลด์แทฟฟอร์ดในเกมที่บุกมาเสมอกับแมนยูอย่างดุเดือด สี่ ประตูต่อ สี่ เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ และนักเตะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาจำนวน หกสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม และดูเหมือนว่าเซเมนโยตัวรุกของบอร์นมัธรายนี้กำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นเรือใบสีฟ้าที่กำลังจับตาดูความคืบหน้าของเซเมนโยดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้อย่างใกล้ชิดขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ยังให้ความสนใจนักเตะเช่นเดียวกันนะครับและแหล่งข่าววงในบางคนเชื่อว่าในเวลานี้ทีมของเป๊ปกัวดิโอลาจะเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวเซเมนโยไปร่วมทีมได้สำเร็จแต่อย่างไรก็ตามปีศาจแดงถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของเรือใบและไก่เดือยทองพอล่าสุดทางด้านรูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูตัวของอโมริมได้ออกมากล่าวยกย่องเซเมนโยว่าเป็นผู้เล่นที่พิเศษนะครับก่อนเกมเจอกับบอร์นมัธโดยทีมปีศาจแดงไม่ได้มองหากองหน้าคนใหม่ในเดือนมกราคมอย่างจริงจังนะครับเพราะเนื่องจากพวกเขามุ่งเป้าไปที่กองกลางหรือว่าเซนเตอร์เข้ามาอุดแนวรับแต่เชื่อว่าก็มีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเซเมนโยซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดเดือนหน้าเปิดทำการและในราคา หกสิบห้า ล้านปอนด์ที่กำหนดนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ทีมปีศาจแดงต้องพิจารณาอย่างจริงจังโดยตัวของเซเมนโยทำไปได้ถึง ยี่สิบเก้า ประตูจากการลงเล่นมากกว่า หนึ่งร้อย นัดให้กับบอร์นมัธและตกเป็นเป้าหมายของผู้บริหารในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งให้ความสนใจตัวนักเตะมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วตามรายงานฉบับล่าสุดของสกายสปอร์ตในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม โดยสกายสปอร์ตทิ้งท้ายว่าอุปสรรคใหญ่ที่สุดของแมนยูแน่นอนว่าคือเรื่องเงินนะครับ แม้ว่าในเวลานี้พวกเขาจะไม่ได้เสี่ยงต่อการละเมิดกฎการเงินแต่อย่างใด แต่ว่าค่าตัวจำนวน หกสิบห้า ล้านปอนด์ของเซเมนโยอาจจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าก็เป็นได้ซึ่งในเวลานี้ทีมปีศาจแดงกำลังมองหาตำแหน่งกองกลางตัวรับเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุด จริงๆส่วนตัวแอดมินมองว่าถ้าตลาดมกราคมยังไม่ซื้อก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับสำหรับตัวรุกแต่ที่ต้องเสริมโดยด่วนส่วนตัวแอดมินมองว่าน่าจะเป็นกองกลางหรือว่าเซนเตอร์มากกว่านะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรทีมควรที่จะเซ็นสัญญากับอองตวนเซเมนโยหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับผู้บริหารผีช็อกมาอีกพาร์ทบรูโน่รับอยากไปเล่นในสเปนอิตาลีมากกว่าถ้าต้องลาแมนยูแบบนี้สงสัยแมนยูจะอดรับเงินก้อนโตแน่เพราะถ้าบรูโน่ย้ายไปเล่นในยุโรปค่าตัวคงจะอยู่แค่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเนื่องจากว่าปีหน้าบรูโน่อายุจะ สามสิบสอง ปีแล้วนะครับน่าจะไม่ได้ราคาสูงเหมือนย้ายไปเล่นในซาอุดีอาระเบียล่าสุดทางด้านตัวของบรูโน่แฟร์นันด์ได้ออกมาเปิดใจต่อจากพาร์ทเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับโดยเจ้าตัวยืนยันว่าหากวันหนึ่งต้องอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆเขาอยากไปลองเล่นในสเปนหรือว่าอิตาลีมากกว่าที่จะย้ายไปเล่นในซาอุดีอาระเบียเนื่องจากเขายังต้องการความท้าทายในอาชีพการค้าแข้งโดยตัวของกัปตันทีมปีศาจแดงวัย สามสิบเอ็ด ปีสร้างความฮือฮาไม่น้อยนะครับหลังเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อโปรตุเกสอย่าง Channel สิบเอ็ด โดยตัวของบรูโน่เผยว่าแมนยูเคยอยากให้เขาย้ายไปเล่นในซาอุดีอาระเบียเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและบรูโน่ก็ยอมรับตรงๆนะครับว่าเขารู้สึกเจ็บปวดไม่น้อยที่เห็นผู้บริหารบางส่วนของแมนยูอยากให้เขาย้ายออกจากทีมเพราะที่ผ่านมาเขาคือนักเตะคนสำคัญของแมนยูมาโดยตลอดรวมไปถึงบรูโน่ยังตำหนิสโมสรว่าไม่มีความกล้าพอนะครับที่จะขายเขาออกไปจริงๆและมาตามกันต่อในช่วงที่สองของบทสัมภาษณ์บรูโน่ชัดเจนว่าหากเขาต้องย้ายออกจากทีมปีศาจแดงจริงๆลีกสเปนและอิตาลีคือสองจุดหมายปลายทางที่เขาสนใจมากที่สุดแต่เจ้าตัวก็ย้ำชัดว่าเขาอยากอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปตราบใดที่ผมยังเป็นที่ต้องการผมก็ยังอยากอยู่ที่แมนยูบรูโน่กล่าวเพิ่มเติมว่าผมอยากลองสัมผัสลาลีกาสเปนและอยากไปลุ้นแชมป์ใหญ่ๆในอิตาลีเพราะว่าเขาผูกพันกับอิตาลีมากลูกสาวเขาก็เกิดที่นั่นโดยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ตัวของบรูโน่เริ่มต้นเส้นทางค้าแข้งอาชีพที่อิตาลีกับนาโวลาอูดิเนเซ่และซัมโดเรียนะครับก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายกลับไปเล่นในโปรตุเกสและย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับแมนยูในปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวรวมสูงสุด หกสิบแปด ล้านปอนด์นอกจากนี้ตัวของบรูโน่ยังเปิดใจถึงการกลับไปเล่นในโปรตุเกสด้วยว่าผมเคยคิดเหมือนกันนะการได้กลับไปเล่นที่ที่เราเคยมีความสุขแต่บางทีมันก็อาจจะทำลายภาพจำดีๆที่เราเคยทิ้งไว้และด้วยเหตุผลเรื่องครอบครัวผมก็อยากกลับไปที่โปรตุเกสเหมือนกันแต่ผมไม่ได้อยากแค่เล่นไปวันๆผมอยากเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตและในอนาคตอาจได้ไปเล่นฟุตบอลลีกท้องถิ่นด้วยแบบที่เล่นด้วยใจล้วนๆมันให้ความรู้สึกอีกแบบนะผมมีเพื่อนหลายคนที่เล่นอยู่ในระดับลีกนั้นในช่วงแรกของบทสัมภาษณ์ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้บรูโน่พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าในหัวผมรู้สึกเสมอว่าแมนยูอยากให้ผมออกไปก็อาจจะเป็นปัญหาที่จิตใจเหมือนกันนะครับทำให้ในช่วงต้นฤดูกาลบรูโน่พลาดจุดโทษนะครับและเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเจ้าตัวเล่นแบบกดดันนอกจากนี้บรูโน่เผยว่าคริสเตียโนโรนัลโดเคยให้คำแนะนำแต่สุดท้ายการตัดสินใจเป็นของตัวเองผมเลือกอยู่ต่อเพราะว่าผมรักสโมสรนี้จริงๆแต่ทุกวันนี้ความจงรักภักดีไม่มีคุณค่าเหมือนก่อนแล้วเพราะว่าทุกอย่างเป็นธุรกิจบรูโน่แฟร์นันด์ระบุ ถ้าออกมาพูดแบบนี้ก็มีโอกาสย้ายสูงนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้สำหรับบรูโน่ก็เอาเป็นว่าหวังว่านายจะทำให้ฤดูกาลนี้ดีที่สุดนะครับแล้วเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลจะแยกทางกันก็ขอให้นายโชคดี ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูโกรธมากโมร็อกโกไม่ให้ใช้มัสราวีก่อนเริ่มศึกเอฟคอนล่าสุดทางด้าน บี บี ซี Sport สื่อชื่อดังได้เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังโกรธอย่างมากที่สมาคมฟุตบอลโมร็อกโกปัดคำขอใช้งานนุสแซมัสราวีแนวรับสารพัดประโยชน์ในเกมเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธโดยทางด้านฟีฟ่ากำหนดให้แต่ละสโมสรปล่อยนักเตะไปรับใช้ทีมชาติในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นช้าที่สุดก็คือวันที่ สิบห้า ธันวาคมซึ่งตรงกับวันที่ทีมปีศาจแดงลงเตะพอดีแต่อย่างไรก็ตามเอมโบโมแนวรุกทีมชาติแคเมรูนและอามาตัวริมเส้นไอวอรี่โคสยังได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อเพื่อช่วยสโมสรแข่งกับบอร์นมัธแต่กับการทีมเจ้าภาพอย่างโมร็อกโกเตรียมลงเล่นนัดเปิดสนามในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับทีมชาติโมร็อกโกแสดงจุดยืนที่แตกต่างออกไปทำให้ตัวของมัสราวีแนวรับสารพัดประโยชน์ของแมนยูที่ฝึกซ้อมกับต้นสังกัดมาตลอดสัปดาห์ไม่สามารถลงเล่นให้กับแมนยูได้แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการคาดการณ์ว่าตัวของมัสราวีจะมีส่วนร่วมที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแต่สุดท้ายแมนยูไม่สามารถเจรจากับโมร็อกโกได้สำเร็จโดยทีมปีศาจแดงถึงขั้นนำเรื่องนี้ขึ้นต่อฟีฟ่านะครับแต่ทว่าสุดท้ายองค์กรฟุตบอลระดับโลกไม่ลงมาบังคับให้ทีมชาติโมร็อกโกทำตามคำขอของแมนยูและนั่นทำให้ทีมปีศาจแดงเกิดความหงุดหงิดไม่น้อยเพราะรู้สึกว่าสโมสรได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมและมองว่าโมร็อกโกให้ความสำคัญกับการซ้อมในแคมป์ทีมชาติมากกว่าเกมลีกนัดสำคัญที่ทีมของรูเบนอโมริมยังขาดแนวรับหลายคนนะครับทั้งแฮร์รี่แม็กควายกับมัตไทเดอริกที่ได้รับอาการบาดเจ็บจนสุดท้ายอโมริมต้องเลือกใช้ดาวรุ่งอย่างไอเดนเฮฟเว่นลงมายืนแผงหลังร่วมกับเลนี่โยโรและลุคชอแล้วสุดท้ายแมนยูทำแต้มหล่นนะครับอดขึ้นที่ห้าเพราะเสมอกับบอลหมัดเท่านั้นและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคมขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ